โอ้พี่น้อง ว้าวอลังการงานสร้างแต่พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ห้างเมืองไทยห้างทันสมัยที่เขาหาก็เปิดใหม่เป็นครั้งแรกที่บ่าวเต้ยพลได้มาลิ้นได้มาสัมผัสพี่น้องเลย ไอ้กี่แรงสบายดี
สวัสดีครับ
อันนี้บ่อันห้าง one Bangkok นะ
สบายดี เอฟ ซี บ่าวเต้ยพลนะครับอ๋ออันนี้แหละ
ฮะ
เราเอิ้นว่าห้างแบง one Bangkok
One Bangkok บ่นี่ฮะ
แม่นบ่คือบ่คือแรงก็เคยมาตั้งแต่เพิ่นสร้างบ่ทันแล้วแต่ว่า วันนี้ก็กลับมาใหม่นะครับก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปก็คือ อลังการมากๆเจ้าว่าแนวใดเห็นบ่
เออ โอ้ อันนี้บ่โครงการแสนล้านเพิ่นเว้าคั่น
คิดเบิ่งว่า แสนล้านเอาเงินมาแต่ไสเนาะแสนล้าน
โอ้อ้ายอ้าย
แม่นบ้านเฮาเพื่อสิได้เงิน
อลังการงานสร้างอีหลีอ้ายป๊า
แสนหนึ่งก็ทั้งยากอันนี้มันแสนล้าน
ด แสนกีบนี่แหละอือ
นี่ก็
ป๊าดโต
แบบอลังการหรูหราอะไร
หรูหราอีหลีอ้ายกลางกลางคืนยังส่ำนี้เนาะกลางเว็นจักสิส่ำใดเนาะ
น่าจะโครงการระดับประเทศก็ว่าได้
ป๊า โทรศัพท์โทรศัพท์น้องมันแบบบ่เห็นปานใดนะน้องแบบ คุณภาพบ่ปานใดนะอ้ายได้ส่ำใดส่ำหนึ่งนะ เบิ่งติ
โอ้โอเคแล้วมันสูงใหญ่เนาะมันก็บ่ทั่วบ่ถึง
เออ แม่นแม่นแม่นป๊าด ไอ้กี่แรงกันเทื่อที่สองบ่นี่เทื่อที่สองบ่
เจ้าสิกล้าเข้าไปอยู่บ่ เทื่อที่สองเทื่อที่สองที่เข้ามานี่
เทื่อที่สองบ่
แม่น แทบบ่อยากกล้าเข้าไปได้แต่เลาะแต่ข้างนอกอะมันหรูหราเกินที่ว่า
บ่ หรูหราอีหลีเนาะ
เราบ่กล้าเข้าไปคนแบบเรา แต่ต้อง
บ่ได้เอาอีหลีได้ครั้งแรกอีหลีได้ที่เฮามา
คอยเบิ่งแม่น
one Bangkok นี่เฮาได้ยินแต่เขาว่า one Bangkok one Bangkok
ใหญ่อีหลีเนาะ
ฮะ
ใหญ่แฮงใหญ่โตมโหฬารอีหลี
แม่น สมกับคำสาคำลือที่ว่าออกข่าวออกทีวีอีหลีว่าโครงการแสนล้านชั้นนำของ
เพิ่นเปิดงานบ่คือแหล่งบ่ได้มาคือกันเพิ่น
แม่นมันเปิดงานเฮาก็บ่ได้มาเห็นแต่ในข่าวแหม ครั้งแรกเลยได้ที่ได้มาเห็นนี่
มา มาเบิ่งข้างในนำกัน
ไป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  ขอบอกขอบใจกี่แรงเนาะ ป๊าดพี่น้องครั้งแรกของบ่าวเต้ยพลได้มาสัมผัสเนาะ ได้มาสัมผัสได้มาลิ้นได้มาเที่ยวพี่น้องกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมเข้าสู่เต้ยพล Channel พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งความอลังการและความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอีกวันหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเบิ่งสิ่งที่สวยๆงามๆเบิ่งสิ่งที่พัฒนาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละพี่น้อง คำว่าพัฒนาต้องเป็นแบบนี้นะครับผมป๊าดพี่น้องเอ๋ย เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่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 งพูนพี่น้องเอ๋ยป๊าด เบิ่งมุมนี้พี่น้องมุมนี้มุมนี้โอ้ยพี่น้องอ่อนซ้อนนี่บัดนี้ ป๊าด คันพาพ่อพาแม่ข่อยมานี่อย่าเราลงเราบ่กล้าเข้าดอกแบบนี้ ขนาดบ่าวเต้ยพลก็ยังบ่กล้าเข้าเลยพี่น้องได้แต่เบิ่งข้างนอกเนาะ โอ้โหพี่น้อง อืม สวยงามมากพี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้างนะประเทศไทยเนาะ ยิ่งใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะประเทศไทย สุดยอดอีหลีพี่น้องป๊าด บรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เมืองไทยเนาะเป็นเมืองที่บ่เคยหลับไหลเป็นเมืองที่พัฒนามากๆเลยพี่น้องในความรู้สึกของคนลาวหลายๆคนที่ได้มาเห็นที่ได้มาพ้อเนาะจากจุดที่บ่าวเต้ยพลเคยอยู่เคยเป็นมาพี่น้องบ่เคยมีจังซี่พี่น้องเอ้ยเว้าจากใจเนาะมื้อนี้ได้มาเห็นความเจริญได้มาเห็นความพัฒนาก็อยากถ่ายทอดให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านทางสปปลาวได้มาเบิ่งได้มาชมได้มาสัมผัสนำเนาะพี่น้องผ่านคลิปวิดีโอนี้เนาะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าประเทศไทยเจริญมากๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยปาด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 พี่น้องโอ้โหครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของบ่าวเต้ยพลที่ได้มาห้าง one Bangkok พี่น้องครั้งแรกนะครั้งแรกของชีวิตจริงๆที่ได้มายืนได้มาเหยียบเนาะพี่น้องเนาะใช้ใช้เท้าแตะพื้นจุดนี้เนาะครั้งแรกพี่น้องนะโหอลังการมากๆพี่น้องนี่เป็นเวลากลางคืนนะสองทุ่มกว่านะพี่น้องนะบ่าวเต้ยพลก็ได้ยินแต่สื่อเนาะได้ยินแต่เขาอันออกข่าวหรือว่าได้เห็นแต่ทางช่องทาง YouTube ของคนอื่นเนาะบ่มีเวลาบ่มีโอกาสได้มาลิ้นได้มาเที่ยวได้มาสัมผัสมื้อนี้พี่น้องครับเป็นเทื่อแรกเป็นครั้งแรกพี่น้องโอ้โหอิหยังอันนี้โอ้โหประตูทางเข้าเหรอป๊าดพี่น้องบ่าวเต้ยพลยืนอยู่พี่นะพี่น้องแอร์ยังมาฮอดพี่เลยนะเย็นเจี๊ยบเลยป๊าดพี่น้องเอ้ยว้าวพี่น้องสุดยอดอีกแล้วพี่น้องสุดยอดอีกแล้วคลิปนี้นะครับบ่าวเต้ยพลภูมิใจนำเสนอพี่น้องเอ้ยภูมิใจนำเสนอภูมิใจถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะถ้าคนบ่าวเต้ยพลมาเห็นคลิปนี้เนาะเพิ่นสิเชื่อบ่ว่านี่คือประเทศไทยนี่คือเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นยามบรรยากาศในยามค่ำคืนนะเป็นบรรยากาศในยามมื้อแลงนะตอนกลางคืนได้พี่น้องนะเบิ่งที่พี่น้องป๊าดรถล่างเนาะถนนหนทางพี่น้องเลยโอ้
ขวามือของบ่ต้นแม่นห้างวันแบงคอกทุกคน
โห
ซ้ายมือของบ่ต้นแม่นถนนถนนยังบ่เต้ยคน
ฮะพระรามสี่
ถนนพระรามสี่เนาะทุกคนเนาะ
เป็นจะได้อ้ายอันนี้บ่ one Bangkok กันเขาว่าอันตึกโครงการพันล้านนะ
วันแบงคอกวันแปลว่าหนึ่งนะแบงคอกแปลว่า
อ๋อวันนี้คือที่หนึ่ง
แม่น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 
อืม
คือว่าคือว่าอันดับหนึ่งอะไรอยู่ในอยู่ในกรุงเทพนี่เนาะ
เขาว่าว่าเป็นเป็นแบบโครงการชั้นนำของโลกเลยนะ
นี่ไหน
จากแล้วเห็นเขาเว่านะเป็น
บ่แม่นของประเทศนะของโลกเลยมันบอก
โยเห็นเขาว่า
ก็สิแม่นอยู่ทุกคนนะพวกนี้ผู้พวกนี้
แบบแบบชั้นนำระดับโลกอ่ะ
พวกนี้ผู้อ๋อ
เออ อลังการนะดีเนาะเขาก็มามือแรกเทื่อแรกได้นี่
ตอนทำมาแต่ก่อนนะบ่มีต้นไม้แบบนี้ได้บ่มีต้นไม้หลายแบบนี้ได้
ยัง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 
อันนี้แหละประเทศไทยเพิ่นว่าอ่าสร้างประเทศไทยให้เป็นเมืองสีเขียว
แม่น
เนาะ
บ่จักต้นไม้บ่จักหญ้านี่
ท่านคือประเทศอื่นนี่ไปบ่บ่รู้จักปลูกได้นี่
โอ้บ่ฮู้ดอกหญ้ามันกูจักแต่ให้ควายกินแหละมันบ่จักดอกมาเฮ็ดแบบซี้
บ่รู้จักแหละบ่รู้จักแหละบ่ในบ้านเพิ่นเนาะทุกคน
เออ เบิ่งที่บ้านเขาบ่จักหญ้าบ่จักต้นไม้บ่จักอิหยังอำป๊า
เอาในในความรู้สึกเจ้าแบบว่าเจ้ามาเจ้าเห็นหญ้าเห็นป่าแบบนี้เจ้ามีความรู้สึกดีบ่ถามเลย
ดีแล้วเราแบบมันรู้สึกแบบว่าธรรมชาติกับคนนี่บ่ว่าแต่สัตว์บ่ว่าแต่คนน่ะมันสิมักได้อ้าย
มากเนาะแม่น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 
เออบอกความเป็นจริงได้เอาแม่จะไปยืนกลางทุ่งนานี่บ่มีต้นไม้เจ้าสิรู้สึกจั่งใด
ฮ้อนแดด
วังเวงว้าเหว่เลย
หายใจฝืด
เออถ้ามีต้นไม้มีร่มเย็นอิหยังมันสิทั้งนกทั้งสัตว์ทั้งคนก็สิเข้ามาอยู่หลายเด้อบัดนี้มัน
สมมุติว่าเจ้าอยากสมมุติว่าเขาให้ทุนเจ้าก้อนหนึ่งให้เจ้าเอาคนมาเที่ยวกรุงเทพได้คนหนึ่งเจ้าจะเอาใครมา
หือ
เจ้าจะเอาใครมา
ข้อยสิเอาแม่ข้อย
คอยบ่เอามาคอย
<laughs> ข้อยอยากให้เลามาเห็นความเจริญ
คอยบ่เอามาแม่คอยบ่เอามา
เอาคนในครอบครัวข้อย
พ่อคอยก็บ่เอามา
จะเอาไผเจ้า
คอยจะเอาลุงอาจารย์ลุงมนุษย์ถ้ำเนาะคอยจะเอามานับตึกนี่
อ๋อเป็นโอ้จะให้เลามานั่งนับตึก
ให้เรามานั่งนับตึกนี่เราถามว่าตึกมีจักชั้นเว้ยตึกใหญ่บ่ตึกสูงบ่คอยอยากให้มาเล่ามาเราคอยจะมาพาเรามาคอยให้เรามานับตึกนี่ทุกคนนี่เอาตึกนี่ก็ได้นี่
เออ เดี๋ยวละ สิให้เลานั่งนับตึกนี่เลาสิบ่
อย่านับผิดได้อย่านับผิดได้สั้นละพันได้
บ่ บ่จาด บ่
ฮะ
บ่แม่นเลาสิมาเป็นบ้าอยู่นี่ติ
สั้นละพันได้คอยเอาเพิ่นน่ะเพิ่นนับผิดฮะที่บอกให้เพิ่น
นั่งนับนับไปนับมาเป็นบ้าเส้นประสาทแตกบ่จักฮอดทางเมือบ้านป๊า
เพิ่นบ่เคยเห็นฮะ เออสั้นละพันได้ขนาดผิดเนี่ยสมมุติว่า
ว่า โอ้โอ้
สั้นยี่สิบสี่เพิ่นนั่นนับสั้นยี่สิบสามเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสั้นละพันเลย
เอาแนวนั้นเลยบ่
เอาแนวนั้นเลย
โอ้แต่ไอ้ต้นเนาะโอ้อลังการเลยไอ้ต้นเลย
ขี่มาทางนี้ทางนี้นี่
อ้อครั้งแรกได้ข้อยครั้งแรกข้อยได้มาได้ครั้งแรกเลยได้
โอ้บ่อยาก บ่อยาก บ่อยากกลับเด้อยากอยู่นี่เย็นพร้อมไหน
แม่นแม่น
เอ๊ะนะป้อ
เขาย่างน่ะอยู่หน้าตึกบ่ใกล้ๆทางเข้าน่ะจักว่าแอร์เย็นวาบโลด
สุดยอดเลยเอบ้าน
เออเป็นสิบเมตรแอร์มาเทิงเสยอ้าอ้ายเบิ่งกลางคืนเขายังมีคนดูแลสวนเด้อฮะพู้
ต้นต้นโพต้นไทรเนี่ยเพิ่นเอามาปลูกได้อะไรทุกคนเลยเพิ่นมาปลูกเลยเออ
เออต้นต้นโพบ่น่ะ เอาแล้ว
เพิ่นมาปลูกได้ทุกคนเลย
ต้นโพแน่นอนนะเนาะ
เออ
นี่ใบตองเลี้ยงยังมีอ้ายแม่นใบตองเลี้ยงบ่นี่ใบใหญ่ๆนี่น่ะ
ใบซักบ่แม่นนะ
เออต้นแซกเนาะ
ต้นซักต้นซัก
โอ้เว้าไปแล้วเฮาผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะหาดินสิเหยียบก็บ่มีคือเขาว่าเลยได้เบิ่งอะกลางคืนยังมีคนมาดูแลสวนจัดสวนอยู่
กลางคืนอะไร
หาดิหั่น
เอาไปย่างไปเบิ่งได้บ่
ไปไปไป
เดี๋ยววันหนึ่งเขาเบิ่งรถเด้อเบิ่งรถเด้อ
บ่มีบ่มีไปไปเออรถเฮ็ดเบิดมื้อเบิดคืนเลยเนาะผู้เฮ็ดก็ดิ
โอ้ย
เบิ่งที่นี่เขาเฮ็ดนี่โอ
คืน้
เขามีคนดูแลสวนนี่ต่างหากเนาะอ้ายเนาะ
ไทยเฮ็ดงานแข่งกับเวลา
เออโอ้ยังบ่แล้วอ้ายเขาสิตกแต่งสวนตกแต่งน้ำพุอีกเด้นี่
อ๋อน้ำพุแท้นี่น้ำพุเพิ่นมาเฮ็ดน้ำพุ
เออน้ำพุเด้นี่
อ๋อ
นี่เขาเฮ็ดน้ำพุใหม่เด้นี่
ต้นนี้อาจารย์อันนี้นะต้นท่อมบ้านเฮาเด้นี่นะ
ใช้ต้นทม
นี่ ต้นท่อมใหญ่วันนี้นี่นี่
ใช่ว่ะ
นี่
เออแม่นอีหลี
นี่ ต้นทมไงนี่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 
เออต้นทมมาลีได้
ต้นทม
เอ้า
ต้นทมมาเกิดกรุงเทพทุกคน
ภาษาไทยเขาต้นหยังล่ะบัดนี้
เออฝาก เอฟ ซี พี่น้องไทยเด้อบ้านมาต้นห้องต้นทมเนาะ
เออ
ภาษาไทยห้องต้นอีหยังทุกคน
ต้นทมนั่นนี่
ผมไม่ราคาถูกๆได้นี่ไหน
เนาะอยู่บ้านนี่เผาถ่านนี่สิเฮ็ดหยังอันต้นนี่
อยู่บ้านตัดตัดนี่ยังเขาท่านทุกคน
เออสิเฮ็ดหยังต้นนี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เด้นี่บัดมาประเทศไทยเป็นเงินเป็นทองเป็นมูลค่าเบิด อ๋อพี่น้อง
นี่ต้นทม
โอ้ เบิดมื้อเบิดคืนเนาะเพิ่นผู้เฮ็ดนี่ก็ดิ
เพิ่นสร้างเนาะเพิ่นสร้างเพิ่นสร้างน้ำพุอีกแล้วนี่นี่นี่คนื
อ มพี่น้อง
สร้างน้ำพุอีกแล้วครับ
โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวเตพลก็อัปเดตซ้ำนี่พี่น้องครั้งแรกที่บ่าวเตพลได้มาสัมผัสตึก one Bangkok มากับไอ้ต้นเนาะ เพิ่นพามาพี่น้องเอ้ยบ่าวเตพลก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้อเบิ่งพี่น้องนั่งเบิ่งแล้วบัดนี้ เบิดคำสิเว้าบ่าวลาวเนาะพี่น้องนะ เบิดคำสิเว้า
งามอะไรฮี
นั่งเบิ่งเอานั่งนั่งนั่ง
พี่น้องพวกแม่นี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 ่ว้า
โอ้ เอานั่งคือกันแหละ
ว
โอ้พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเด้
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
ถ้าว่าเฮาพูดบ่มีเฮาบ่ได้เห็นได้จะบ่าวเต้ยพลเลย
ดูโครงการแสนล้านเพิ่นว่า
บางคนมาทำงาน
วันแบงคอก
บางคนมาทำงานอยู่ในประเทศไทยแต่บ่มีโอกาสได้มาเห็น
อืม อืม
เฮานี่ถือว่า เฮาได้สร้างผ้าป่าตั้งสมัยเอ่อตั้งแต่ชาติตะกี้ยังบ่ทันเห็นแบบนี้
ชาติชาติที่แล้วเนาะ ชาตินี้ก็เลยมีบุญได้มาเบิ่งสิ่งที่สวยงามๆเนาะ
แม่ อ๋อ
อืมกลางเว้นจักสิซ้ำได้จ้ะวะ ข้อยยังมากลางเว้นอยู่
กลางคืนนะงามพอเพิ่นเปิดไฟเด้
บ่
กลางคืนงาม
เนาะมันก็สิได้คนละ feel ล่ะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเตพลก็จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผมนะครับขอบคุณกดไลค์กดแชร์ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่มา support นะครับถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีเตยพ้นพี่น้องฮักน้อยๆแต่ฮักโดนๆพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวเตยพ้นขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับโอ้พี่น้องเอ้ย ประเทศไทยสุดยอด